ก็มี FC เขาถามว่า พี่ฟลุกนี่สูงกี่เมตรครับ
2 เมตร 9
2 เมตร 90ในบรรดาหมู่บ้านของเราคิดว่าตัวไหนสูงกว่า
ลูกเราก็เหมือนกันนั่นแหละ
ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็ วันนี้เรามีโอกาสมาเยี่ยม น้ารุนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม เป็นไงครับ
วันนี้พามาดูพ่อรูปรอตกมัน
พอรูปรอครับ รูปหล่อจริงๆเลย ตกมันอยู่นะครับนี่
ครับ
ตกอยู่ตกกี่วันแล้วครับนะ
ตกวันที่5ใช่ป่ะ
ตก5 เดือนที่ผ่านมาบ่ครับ
วันที่5เนี่ย
5ที่ผ่านมานี่นะ
ครับ
ก็ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์ตัวนี้ใช่ไหม
วันนี้วันที่
นี่วันที่ 12 เพิ่งตก
ครับเพิ่งตกอ่ะ
อู้แต่ว่าออกแรงนะครับ พอรูปหล่อ สุดยอดเลยครับนี่
แต่ ถ้าตกหนักๆเข้าใกล้ไม่ได้แล้วนะ อันนี้มันเพิ่งตก
แต่อันนี้แค่เริ่ม
ครับแค่เริ่ม
อ๋อครับผม ก็ช้างเชือกนี้มีนามว่าพลายฟลุก
ไปฟลุก
พลายฟลุกนะครับฟลุก อายุกี่ปีครับพี่
อายุ23 ปี
23 ปี ก็เดิมทีนี่เป็นช้างลูกคอก
ช้างลูกคอกช้างเกิดในบ้าน
เกิดอยู่นี่
เกิดที่บ้านบะ
อ๋อเป็น
เกิดในบ้านเกิด
ลูกชายของ
ของพ่อเบิร์ด
เบิร์ดที่อยู่สวนนงนุช
สุนนุชครับ
เป็นรุ่นแรกๆหรือเปล่าครับ
อันนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆอ่ะ
รุ่น ของรุ่นกับเดียวกับนิ่งหนองหรือเปล่า
เนาะ น่าจะเป็นน้อง
เป็นน้องนิ่งหนองแต่ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆของ พ่อเบิร์ดอยู่สวนนงนุชนะครับนี่
รุ่นแรกๆเลย
สวยงามครับ ก็มี FC เขาถามว่า พี่ฟลุกนี่สูงกี่เมตรครับ
2 เมตร 9
2 เมตร 90ในบรรดาหมู่บ้านของเราคิดว่าตัวไหนสูงกว่า
มันก็สูงไล่ๆกันแหละมันก็เกินกันแค่นิดๆหน่อยๆนะ
เขา ว่าฟลุกกับทันใจตัวไหนสูงกว่า
เคยใส่แยงเหงานด้วยกันก็เท่าๆกันนะ
พอๆกัน
พอๆกันครับ
แต่ทันใจเขาบอกว่ากระสูง3 เมตร 10 เซนนะ
3 เมตร 10 เซนบอก
ครับ
แต่มาตรฐานคือตลับเมตรเนาะ
ใช่
ครับมาตรฐานอ่ะ
ก็ผมว่า3 เมตรได้อยู่ครับ
ครับ
แต่ว่า2 เมตร 80 2 เมตร 90ไม่ใช่หรอครับ <laughs> แต่ว่า3 เมตร 100% ครับ <laughs>
อันนั้นเราวัดอันนี้เราไม่ได้วัดดึงข้างบนเนาะ
ใช่ครับเราวัดขาขึ้น
เรา เอาเชือกวัดร
วัดรอบขา
อบขาสองรอบ
ครับ
แล้วมันจะดึงปุ๊บมันจะเท่า
อ๋อ
ครับเคยทำไหม
เคยทำ
เออนั่นแหละ ก็เลยวันนั้นไม่ได้ขึ้นข้างบนไง
ก็ ใช่ใช่ครับมันต่างกันเนาะ
คือว่า ครับมัน
มันต่างกันครับไม่ งานี่ ยาว งานี่เคยตัดไหมครับนี่
ตั
เคยตกแต่ง
ดตกแต่งตอนนั้น พอดีนะทำบ้านก็เลย
<laughs>
เขาบอกว่า
อ๋อ
ไปช่วยทำบ้านหน่อยแบบนี้
ขอสมทบทุน
<laughs> สมทบทุนเข้าทำบ้านหน่อยอะไรเงี้ย
<laughs> ครับผม
ครับทำบ้านให้พ่อหน่อยว่างี้
มาอยู่กับน้ากี่ปีแล้วครับนี่ตั้งแต่เล็กเหรอครับ
ตั้งแต่เล็กตั้งแต่แม่เขายังเล็กๆเลยครับน้าเลี้ยงแม่เขาตั้งแต่ เล็กๆอ่ะ
ไม่แต่ก่อนนี่เขาเป็นช้างยังไง
ก็น้าเป็นคนเลี้ยงได้คือ
คน เป็นช้างมรดก
ช้างแม่มันเป็นช้างมรดก
ครับ
คือน้าเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆทีนี้
ครับ น้าเลี้ยงแม่ก่อนแล้วก็มาคลอดลูก
แม่ ขับคลอดลูกแล้วคุณตาแกก็ยกให้น้า
อ๋อ อ๋อเพราะว่าน้าเป็นคนเลี้ยงคลอดลูก
ครับ ครับ
อ๋อ
ตอนนั้นญาติพี่น้องเขาก็ไปกรุงเทพเขาได้ตังค์เนาะ
ครับ
เขาก็ไม่มีคนเลี้ยงช้างก็เหมือนกับทิ้งช้างแหละทีนี้พอดีน้าเลี้ยง
ครับ ชอบ น้าชอบ
ครับน้าชอบตาเขาก็สงสารเขาก็เลย
อืม ยกให้
ยกให้
ก็ดูหน้าตาเขาก็ ยังไม่เท่าไหร่แล้วครับ
แก้มไม่เต็มนะดูข้อเท้ามัน
เต็ม ข้างๆข้างๆครับไปดูข้างๆ
อันนี้ไม่ผอมนะ อ้วนนะครับ
คือหุ่นเขาอย่างนี้ครับ
อ้วน ครับ
ใช่หุ่นอย่างนี้
ดูแก้มดูแก้มตูดเนื้อนี่เลยยุยเลย
ใช่ครับเกม ก็ที่เห็นใส่โซ่สองขานี่เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ
ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่ ก็ผมถือว่าสูงมากเลยนะครับสูง3 เมตรแน่นอนครับ แต่น้าเขาบอกอะไรนะ2 เมตร 90
ครับ
ผม
ตอนนั้นเรายังไม่ได้ขึ้นข้างบนเราวัดรอบขา
ว่าเกินนะ ครับ
สองรอบ เทียบประมาณแบบสมัยโบราณแต่ก่อนเขาตา
ใช่ครับพ่อโบราณเขาวัดอย่างนี้อยู่แล้วครับ
เขาวัดประมาณแบบนั้น แต่ก็ได้มาเก็บอยู่นิดๆหน่อย
ก็ที่เห็นข้างในนี่คือเขาจะหวงใช่ไหมครับหวงไหม
ห่วง
หวงเหมือนกันนะครับนี่ เพราะว่าเขาตกมันอยู่นะครับ น้าก็อยากเก็บนะครับ แต่ว่า <laughs> ไม่เอาดีกว่าเนาะเอาความปลอดภัยดีกว่าครับ
ไม่เอาเลย เรา
เพราะว่าช้างตกมันนี่ไว้ใจไม่ได้ครับ ก็ ช้างค่อนข้างที่จะยังหนุ่ม ยังแน่น เวลาเขา กระโดดดีอะไรใส่นี่มันคล่องแคล่วครับ ก็เอาความปลอดภัยดีกว่าครับ ปกติแล้วนิสัยเขาเป็นไงครับนิสัยดี
นิสัยดีครับเวลาถ้าหายตกมันปุ๊บนิสัยจะดีเลย
ดี
แบบยังไงก็ได้ไม่เป็นไรแต่เขาจะหงุดหงิดแต่ตอนที่เขาตกมันแค่นั้นเองลูกชายก็จับลูกชายก็ขี่
จับได้หมด ครับ น้องแม็กก็จับได้
ครับ เขา <laughs> ลูกชาย ลูกชาย ลูกชายพี่ฟลุก
ใหญ่สูงใหญ่มากเลยนะครับนี่
<coughs> ดูเนื้อเต็มนะครับ
ใช่เต็มครับ
เต็มดำบึ้งเลย
ก็หนึ่งใน ช้างรุ่น20 ปีก็ ถ้า20 ปีต้นๆนี่ถ้าความสูงนี่ต้องพี่ฟลุกครับ
ครับถ้ารุ่นนี้พี่ฟลุกครับ
พี่ฟลุก
ไม่มีใคร
ไม่มีใครเทียบได้เลยครับผมยกให้พี่ฟลุกเลยนะครับ20 ปีต้นๆนี่ ก็22 ปี
23
23 ปีครับผม ก็พลายคำดีของ
ครับ
ตาสมชายบ้านกระโพนะอันนั้น22 ปีเหมือนกัน
เมนู
22 23เหมือนกันแต่ว่าตัวนั้นเขาจะทรงๆหนาๆหน่อย
อันนั้นก็หนา
แต่ตัวนั้นผมยกให้เป็นเบอร์2นะความสวย ถ้าเบอร์1ผมยกให้พี่ฟลุกเลยครับ
<laughs> ก็อยู่มันอยู่ที่เราชอบครับนะเรามันอยู่ที่เขาชอบครับ
ก็ ใช่ใช่ครับอยู่ที่คนชอบ
อยู่ที่คนชอบ
ก็เขาเรียกว่า ช้างเขามีรูปร่างลักษณะ แตกต่างกัน คือมีจุดเด่นคนละที่
ครับ
ไม่เหมือนกันครับผม
ใช่ใช่
มีจุดเด่นบางท่านบางคนเขาก็ชอบหน้าใหญ่ๆเนาะ
หน้าเต็ม
หน้าเต็มบางคนเขาก็ชอบตัวสูงๆใช่ไม่เหมือนกันครับ
ครับ
แล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบ
ครับผม แต่ความสูงเบอร์อายุ20นี่ต้องฟิฟลุกเลยนะครับสูงมากครับ สูงแบบชนิดที่ว่านี่ คิดว่าจะสูงอีกไหม <laughs> ผมว่าจะสูงอีกนะ <laughs>
มันน่าจะสูงอีกนะมันยังไม่เต็มมันต้อง
30ถึงจะอยู่
ครับเนาะ
ครับผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
มันต้องขึ้นอีกนะ
สวยแล้วครับสวยเช้งเลย แข้งขานี่เขาแบบ ยาวมากเลยเนาะ พ่อเขาก็สูงเลยเนาะ
พ่อเขาสูง ล่ำแม่ก็สูง
พ่อเขา ใช่ใช่แม่ก็สูง
แม่ก็สูง
แม่ก็ กับน้องใหม่
เออไล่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 กันซูซีกันครับ
น้องใหม่ สูสีกันเลยเนาะ ครับ แม่ฟลุกนี่พอๆกับพังน้องใหม่นะครับ พังน้องใหม่ สูงเหมือนกันนะครับพังน้องใหม่นี่ ไล่เลี่ยกันนะครับช้างเชือกนั้นเนี่ยไม่ใช่มัน3 เมตรบ่ น้องใหม่ใช่
น้องไม้นะน้องไม้3 เมตรได้
ครับความสูง3 เมตรก็หนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ก็เพศเมียเชือกนั้นก็สูงเหมือนกันนะครับ
ครับสูง น้องไมวลีอย่างเนี้ย
ใช่ครับ วาลีนี่เป็นแม่เขา
เป็นแม่ฟลุก
แม่ฟลุกครับ
ครับ
แม่เขาชื่อวาลีนะครับ
วลี
ตอนนี้อยู่ไหนครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่กับ ญาติพี่น้องที่พัทยา
อยู่พัทยาอ๋อครับ
ครับ
ไม่ใช่เขาติดลูกอีกไหมครับ เขาทับได้ทับอีกไหม
ยังครับ
อ๋อ
เขาทับอยู่แต่มันยังไม่ติด
อ๋อครับผม ก็สุดยอดจริงๆครับ <laughs> แต่ถือว่าตกมันขนาดนี้ถือว่านิ่งนะครับผมว่านิ่งนะ ปกตินี่จะอันนี้คนนะนี่ผมว่า ปกติเขาจะตกกี่เดือนครับ พี่ฟลุกนี่
2 เดือนมั้ง2 เดือน3 เดือน
ประมาณ
ครับ
ตกทุกปีเหรอครับหรือว่าปีละ2 ครั้ง
ตกทุกปี
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
อ๋อ ที่เห็นเขาหุ่นอย่างนี้นี่เขาอ้วนนะครับนี่ เพราะว่าหุ่นเขาก็เป็นอย่างนี้แล้วเนาะ
ครับ
ถึงฤดูเขาก็ตกเป๊ะไหมครับ
เป๊ะมันก็เลทนิดนึงครับเลทธรรมดา ปีที่แล้วเดือนกรกฎาคมอันนี้มาเดือนสิงหามันเลท
ตกก่อน อ๋อ เรียนมาหลังอีก
มาครับ
ก็ ปกติก็ส่วนมากช้างเขาจะตกมันเข้าพรรษาเนาะ ไม่รู้เป็นไรเกือบทุกเชือกเลยนะครับนี่
สงสารเจ้าของมั้ง
<laughs>
สงสารเจ้าของ
ทุกเชือกจริงๆครับ
เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาให้พักผ่อนหน่อยให้พักผ่อนหน่อย
ก็ ใช่ครับ ใครๆก็ตกทั้งนั้นเลยครับมีแต่ตกมันทั้งนั้นเลยครับเข้าพรรษานี่ แต่ความหล่อก็สุดยอดจริงๆครับผม ก็วันนี้เอาความหล่อของพี่ฟลุกมาฝาก FC นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดี